เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีแบบเสียงดังๆอยู่กับเกมก้าวเกไทยนะครับ อยู่กับผมเลเซอร์กันเกมเมอร์ก็ไม่รู้จะ cast เกมอะไรแล้วก็ นะ ว่างๆก็เกมในโทรศัพท์นี้ก็ สำหรับคนเล่นเป็นอาจจะไม่เบื่อสำหรับคนเล่นไม่เป็นก็อาจจะแบบ สัตว์กูเสียตลอดเลยอะไรไม่ใช่อย่างนี้นะ ไอดีผมนี่ก็ เล่นได้ไม่นานนะ เวล5แล้ว ใช่ วันนี้เราจะไปเกรียนคนกัน ไปเกรียนหรือไปเล่นไม่รู้ ไปดูกัน เอาเราห้องธรรมดาก่อนดีกว่า เราไม่มืออาชีพอะ เอาห้องละ 10,000 ป้าบ ผมว่าผมเล่น9คนดีกว่า 9คน ป้าบ จ้าเอ๋ โอ้โห เต็มห้องเลยอะ เอาแจกไพ่ โอ้โห รวยๆกันทั้งนั้นเลย5แต้ม กินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย ป้าบหายไป1หายไป2หายไปหมด ไม่ได้เลยนะใครนะ ตายแล้วเรากดผ่าน 5แต้มยังพอสู้คนอื่นได้ไง ใครที่ดูผมเล่นแล้วก็ อ้าว นี่ไง 6แต้ม อีกแค่แต้มเดียวก็จะชนะเนี่ย ไม่ได้เลย เอาแจกไพ่ โจ๊ะ3แต้ม หมดสิทธิ์ครับ คิดนานเพื่อน เราแค่3แต้ม โอ้โห เกมมา 45,000 คงสู้แหละครับ ไปหาห้องคนเยอะๆเล่นดีกว่า จ้าเอ๋นี่ไง แล้วผมนั่งไหนอะ ลุกแล้วปั๊บนั่งปั๊บ กินตา อร่อยไหมล่ะกินตา ว้าว เอ้ย โอ้โห รวยกันนะก็ โอ้โห เกที 400,000 สู้ไหมหนู สู้ไหม หมอบสิ ชื่อตาเทหมดตัวเลยครับ 900,000 โอ้ยไพ่เขาต้องดีมากแน่นอน โอ้มีตังอยู่ 66 ล้าน นี่นายเล่นจากไหนมันเนี่ย 66 ล้าน 2 ล้าน โอ้โห 800,000 พระเจ้า 180,000 ของเราล่ะ ธนาคาร 500,000 ในตัว 380,000 800,000 นิดๆ 66 ล้าน ป้าบไพ่เซียนเป็นไงล่ะ เสียใจด้วยนะเธอ ไม่น่าเลย ไปสู้กับไพ่เซียนได้ไงน่ะ เหลือ10,000เดียวเลย โอ้ยไม่น่าเลย อ้าวลูกหนีเหรอ อ้าวไปไหนหมดอ่ะ เลยมา หายหมดเลย ขอกินตานี้ก่อน กินตานี้จะหนีแล้ว เร็ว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  ผมว่าผมน่าจะกินนะ ไอ้ยะเทหมดตัวไว้10,000 <laughs> 10,000ยังเทหมดตัวเลยอ้าวจูเนียร์จูเนียร์อย่าคิดนาน จูเนียร์จูเนียร์ผมสู้ครับเอาสู้ไหม เธอหมดตัวแล้วนะโอ้ยยังมีอีก1.8 ล้านนี่หว่า ไม่ได้เลยนะเธอตังเยอะ1.1 ล้าน ป้าบปิ้งไผ่สีผมบินแล้วครับ อยากเล่นห้องคนเยอะๆเนี่ยเหรอห้องนี้ไม่เยอะ อีกอ้าวป้าบนี่สิอ้าว ห้องเดิมปะวะ โอ้ยไม่รู้เล่นไปก่อน140,000โอ้ยล้านสี่โอ้ย1.3 ล้าน 300,000 7 ล้าน7 ล้าน โอ้แสนหน่อยๆ ไอ้3 ล้านเลยนี่ มาแจกไพ่เสียมากระเป๋าตรงเว้ย ป้าบ6 แต้มโอ้โห หัวใจหายไปใบนึงอะหัวใจอะ ผมไม่รู้นะเขาเรียกอะไรกันเล่นไพ่ไม่ค่อยเก่งไง เอาอีก6 แต้มเว้ย6 แต้มมอปี เอาเร็ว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 นักเที่ยวนักเที่ยวเร็ว อัตราชนะ 43% เว้ย ไม่ธรรมดาเว้ย โชว์ไพ่เย้ไอ้หนุ่ม ไม่โชว์เว้ย ป้าบ9 แต้มได้อยู่ ไม่มีใครเกตังแสดงไม่ถึง9 แต้มกันแน่เลย อยากได้สีเรียงเซียนโต๊ด ตองสิไม่ใช่โต๊ด คิดนานไม่ดีนะหนู อ้าวเก๋ไป10,000สู้ไหมเอ้ยสู้ด้วย เอาดิ เราจะมาแพ้โชว์กันนะ หมอบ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 ไปหมดหมอบหมอบหมอบ หมอบสินักเที่ยวนักเที่ยวนักเที่ยวเฮ้ยไม่ต้องเทตังค์แล้วนักเที่ยวไม่ดีนะ หมอบเถอะ เชื่อนักเที่ยวหมอบหมอบแล้วดูหน่อยที่เชียบโป้ง ผมเป็นเสียกระเป๋าตรงก็ อะไรเงี้ย ยูวิน โอเค ชายมา8 แต้มเว้ยเฮ้ยมีสิทธิ์เว้ย โอ้ยโอ้ยเอาอีเอาเดินคนละหมื่นเดินคนละหมื่น หมอบ เดินป่ะเดินป่ะ โอ้ยมีเป็นล้านเสีย10,000เดียวไม่ต้องคิดมากหรอกอย่างนั้นแหละ นี่มีตั้ง900,000เอ้ยใจมา อย่าไปคิดว่าโอ้โหหมดตัวเลย มันมีไพ่อะไรเดียวโอ้โหไม่แพ้กัน โอ้ยแปดแต้มขอหมอบได้ไหมอ่ะ อุ้ยไม่ได้ฮะ มันเยอะ โอ้เกที900,000โอ้ยขอหมอบก่อนแล้วกัน ไหนดู โอ้โหไพ่ตอง โอ้ สุดยอด เอานี่เลย ดีแล้วที่ผมไม่สู้โอ้โหไพ่เรียง มาเลยมาเลยเรียงแล้วครับเอามาเลย อ้าว พอเรียงปุ๊บลุกหนีกันหมดเลย อุตส่าห์เรียงนี่ ใครเนี่ย My Alone ฉันตัวคนเดียวเหรอ ใช่ไหมไม่ได้แปลผิดนะ แปลผิดหรือแปลถูกเนี่ยโอ้โห 100K ไพ่มันต้องดีมากแน่เลย ต้อง100,000เลยเว้ยเอาสู้เอาเว้ย ป้าบเรียงใหญ่กว่าโว้ยบายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs> กินเขาแล้วก็เปลี่ยนห้อง ตาเอ๋โอ้โหคนเยอะดีจริง My Alone เจอตองลุย ลุยอะไรอ่ะตองเหรอ <laughs> ชอบอ่ะ <laughs> โอ้ รางวัลปลอบใจใครจุ๊บใครวะ ไม่น่าจุ๊บเลยเว้ย ป้าบเป็นไงล่ะอ้าวคนได้ตังค์หนีไปนู่นแล้ว อ้าวย้ายที่เหรอ ลงไต่กี่หมื่น80,000เว้ยเฮ้ย ป้าบบอดสนิท ลุกและเปลี่ยนที่ให้ไว ไง ไอเทมเหลือ20อันเว้ย โอ้โห18บวกไม่เอาเดี๋ยวติดเลทเดี๋ยวติดเลท7แต้มชนะสุดยอดห้องนี้ ฟ้าเล่นป่ะ ใจดีมากเลยอ่ะพีเจ ป้าบ1แต้มไอ้ ฟี เย็ดเป็ด I say goodbye หลายคนคงรำคาญเอ้ยมึงจะเปลี่ยนห้องบ่อยทำไมนะวะ เป็นจรรยาบรรณนะ แบบอยากได้ห้องคนเยอะๆแล้วก็ห้องเดิมเปล่าวะ เฮ้ยคุณคนนี้ เคยเจอแล้วนี่หว่า แอะไม่ได้เลยนะเจอกันได้ไงเนี่ย ตลอดเวลาโอ้โหเซียนก็มาครับ นายก็เซียนได้แค่ตาเดียวเหรอวะ เดี๋ยวดูรอบนี้ป่ามาสเตทฟัดนะ โปดบอด โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย นั่งตรงไหนมันจะแจกไพ่ดีเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยเกมเนี้ย แล้วก็ขึ้นอยู่กับลูกเล่น สมมติผมมีแค่2แต้มอะไรเงี้ย แล้วคนอื่นเขามีตังค์กันน้อยๆใช่ไหม ผมก็เทไปเลยเนี่ย กดเกทับเนี่ย กดลงไปปื๊ด500,000เลย พืด เทไป500,000แล้วถ้าพวกนี้มีตังค์หลายๆกันนะ มันก็จะแบบว่า ไงวะ เฮ้ย ไอ้นี่มันลงตังค์เยอะ แสดงไพ่มันต้องดี มันจะกดหมอบกัน แต่ถ้าใครใจถึงมันจะกดสู้แล้ว แล้วเราก็จะแพ้ไป มันต้องขึ้นอยู่ที่ไพ่ด้วย ไพ่ ภาพบอดสนิท อะไรวะ จะมีบอดอย่างเดียวเลยวะ เธอต้องสเตตัสเหงาใจนั่นแหละคือคำตอบเธอ อี บอดอีกแล้ว ลุกแม่งเลย นั่งป้าบ ฝากเงินหน่อยครับ ฝากเงินเท่าไหร่ครับ 300,000 หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ฝากชิป ป้าบ ไปสีเหรอ ฝากข้างนอกเกมหรือเปล่า ผมว่าในเกมฝากไม่ได้นะ นั่นไง แป๊บนึงเดี๋ยวมา เฮ้ย ทำไมในธนาคารไม่มีเลยอ่ะ อ้าว ธนาคารเหลือ0 บาทเฉยเลย เฮ้ย ไม่เหลือศูนย์น่ะ เย็ดเป็ด ฝากไป500,000ทำไมเหลือศูนย์วะ เอ๊บ เข้าใหม่ดูก่อน เฮ้ย ตังยังอยู่ โห ใจหายใจคว่ำ ฝาก300,000 ปัง โอเค เราไปเล่นน้อยๆกันดีกว่า เราแบบคนจนไง แฮก จนเกินไป 3 คน เล่น 9 คนครับ นี่ อย่างนี้สิ ซอง โอ้ เดี๋ยวได้ติดเรท18 บวกจนได้เนี่ย ป้าบ โอ้โห9แต้ม9คุมไว้เฮ้ย เดี๋ยวดูผมจะมาชนะโชว์นะห้องนี้ มีตังค์กันเท่าไหร่ เอามานี่หมด โอ้โห1แต้ม ผู้ชมคนไหนที่ดูผมอยู่ก็ จะเห็นนะครับว่าผมได้บอร์ด0นั่นแหละคือบอร์ด0แต้มคือบอร์ด มาหลายรอบมาก เนี่ยเจอ1แต้ม โอ้โห โคตรดีใจเลย ผมกดหมอบอัตโนมัติเลย ชาละวันเว้ยเฮ้ย ชื่อมันเท่ โอ้ย9แต้มชาละวัน ส่วนยอดเลยอ่ะ เมื่อไหร่ผมต้องนั่งเล่นนานๆมั่งไพ่ดีๆถึงจะเข้า เปิดมาป้าบ2แต้ม คุณชาละวัน ผมได้มากกว่าเดิมแต้มหนึ่งนะ ผู้หญิงนี่ก็เกทับบ่อยๆ เกมั่วนี่หว่า ถ้าไพ่ออกมาไม่ดีนะ แสดงว่าเขาเกมั่ว เขาจะเสีย 70,000 ไปฟรีๆเลยถ้าเขาเกน้อยๆเงี้ย เป็นไงล่ะเกมั่ว8แต้มเกซะ 70,000 ไพ่เลี้ยงไพ่เซียนไพ่สีอะไรอย่างงี้ค่อยเกเยอะๆ เป็นไหมเป็นไหม ถ้าเราจะเกแบบให้คนอื่นตามกันเนี่ยสมมติ8แต้มงี้นะ เกคนอื่นตามก็ทำไง นี่ก็กดแค่เก10,000เดียวพอ แค่นี้ ถ้าคนอื่นลง10,000แสดงว่าเขาไพ่ก็ดีเหมือนกัน เราก็แค่เตรียมรอ แหก 200,000 ไม่เอาหน้า อย่าทำอย่างนี้กับเราเซ เราสาไปตั้ง10,000นะ นายจะมาเอาตังค์เราไปฟรีๆเลยเหรอ มอบอีหนู มอบ ดูไพ่หน่อยดิ ไพ่เรียงครับ สมแล้วที่จะได้ตังค์8แต้มอย่างเราจะไปสู้อะไรเขาได้นะ โอ้ยไพ่สีเว้ยเฮ้ย ไพ่สีเว้ยเฮ้ย แหก เขาต้องเป็นไพ่ดีมากเลยถึงกล้าลง400,000น่ะ หรือไม่เขาก็หลอกเรา แต่เราจะไม่สู้เขา ถึงเราจะเป็นไพ่สีก็ตาม โอ้โห ออิน 200,000หมดเลยครับ ป้าไพ่เรียงเป็นไงบอกแล้วไพ่สีอย่าไปสู้เขา เสียตังค์ฟรีๆเลยเห็นไหม 200,000 เราสามารถดูได้ตามตารางไพ่ในไพ่ตองขึ้นก่อน straight flush ลงมาไพ่เซียนไพ่เรียงไพ่สีนับแต้ม เมื่อกี้ผมได้ไพ่สีแสดงว่าต้องแพ้ไพ่เรียง ซึ่งเขาต้องแน่ใจแน่ว่าไพ่เรียงของเขาดี ถึงเขากล้าเอาตังค์ออกมาขนาดนั้น เมื่อเช้าผมเล่นนะผมได้ straight flush straight flush กับเซียนเนี่ยกินทั้งห้องเลย ดีๆเลยชีวิต ผ่านครับ ตลอดเวลาที่เราคบกัน เฮ้ยไอ้นี่เดินเว้ย ไม่ได้เลย10,000เล่นๆกับเขาหน่อยโอ้ยมี600ก็เทๆมาแน่หมดหน้าตักเลย เราจะไม่ยอมแพ้ ป๊าบชนะเอ้ว ผมคิงคุมไงของเขาแหม่มคุมคือตัวคิว หรือควีน เมื่อกี้ใครดูทันมั้งคงไม่ทันนะ7แต้มโอเคได้อยู่ถ้า5แต้มเราสมควรหมอบนะ ถ้าเราไปสู้เขามันก็จะเหมือนการเสียเวลาแหก 24,000เทมา 24,000คิดว่าเราจะหลงกลงั้นเหรอ <laughs> ไอเย็ดเป็ดเอ้ย เอาตังคืนไปให้ไปกินหนมหรอกนะ เดี๋ยวเขาไม่มีตังกินหนมไงผมเลยให้เขาไป <laughs> 1แต้มไอเย็ดเป็ดเอ้ย หมอบอัตโนมัติณวันนี้ผมเริ่มเล่นเกมแบบบ้าๆบองๆเนาะ8แต้ม9คุมครับ เสียใจด้วยนะลุง ลุงผมให้ตังค์ไปกินหนม โอเคไพ่เรียงจ้า โอ้โหเกทับเกทับเป้เป็นไงล่ะ เอาเปล่า เอาเปล่าเอาป้าไพ่เรียงชนะอยู่แล้วหนู ฮิว ว่ามาตั้ง100,000ฟรีๆเนี่ยไพ่สีเว้ยเก เดินเดินกันไหมเดินเดินกันไหม หมอบจ้า คนที่สองล่ะ ทำยังไงเจ๊คนนี้คงแบบหัวร้อนอ่ะเฮ้ยมึงเอาตังกูไปเอาตังคืนมา เดินต่อไหมเดินสีต่อไหม หรือจะยังไง เอายังไงอย่าคิดนานสิ โอ้คิดนานไปแล้วเปิดไพ่อ้าวไม่มีใครเปิด <laughs> ได้ตังค์ฟรีเว้ย อัตราชนะยัง 21% เหมือนเดิม ไพ่4แต้ม ผ่านไปก่อน จะดูไงใครจะใจลุงเขาคนนี้ใจอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เอาผมให้ตังค์กินนม นี่ลุงอยากได้ตังค์ใช่ไหมถ้าเวล11เนี่ยแสดงว่า ตังค์ในกระปุกเขาต้องเยอะอ้าวยังชนะ <laughs> 4แต้มชนะได้ไงเนี่ย เอาเทลงไตครับ ไหน4แต้มอีกแล้ว โอ้ยคนนี้เว้ยคนนี้มีตังค์เยอะเว้ย โอ้ย10,000เว้ยลุงเขาเดิน10,000เว้ย เดินเปล่าหนูเดินเปล่าผมให้ตังค์ลุงไปกินนมแล้วกันผมไปเล่นคนเยอะๆดีกว่า คนน้อยๆแล้วมันแบบ นั่งสิโอ้โห นี่พิตตี้ทั้งห้องเลยปะเนี่ย คนนี้ไม่ใช่ตัวจริง เป็ด โอ้โหแฮกสเตทฟัดจ้า ฮิวฮิว โอ้โห นี่เลยครับ นี่เลย โอ้โห สเตทฟัดได้ไป5 ล้านฟรีๆ สุดยอด เธอเล่นเก่งอะ แต่เราจะมาปราบเธอเอง เอาสิ โอ้โห มีกันเป็นคนละล้าน คนละล้านนะ 900,000 900,000 เรามีอะไรอ่ะ เรามีแค่นี้ สู้ก็ได้ โอ้โห นี่ก็มี4 ล้าน นี่มันห้องเศรษฐีใช่ไหมเนี่ย
ฝีมือสุดยอดไปเลย
ฮิว <laughs> ผมเหวอไง ผมเหวอ ผมส่งนี้ไปก่อน โอ้โห เนี่ยแหละ สมควรหมอบ โบกี้ โบกี้ เอาตังไปกินหนม ตังไปกินหนม เดี๋ยวเพิ่ง เอ๋ โบกี้ไม่มีของขวัญนะ โบกี้ไม่มีของขวัญนะ เกมนี้เราสามารถมอบคนอื่นได้นะครับ 2,000 ส่งมอบไม่มี เอ้ย ส่งมอบล้มเหลว แสดงว่าผมเอาตังไปฝากธนาคารหมดละ จะหมอบกันทำไมล่ะโบกี้ เธอแทงเยอะไปแล้วมั้ง โอ้โห โบกี้บอกแล้ว เธอแทงเยอะไป 8 แต้ม เธอเทไปทั้ง 200,000 โบกี้เธอคิดอะไรอยู่เนี่ย โอ้ย 5 แต้ม 5 แต้มเราต้องสู้เว้ย ไม่ได้เลยหมอบครับ <laughs> 22 ล้านเว้ย <coughs> โบกี้ทำไมเธอบ้าจัง เดี๋ยวดู <coughs> ถ้าเขาเทหมดตัวอีกรอบนะ ผมจะไม่เชื่อเขา ถ้าผมไพ่ดีผมจะสู้เขา โอ้ย 6 แต้ม ไพ่ผมต้องดีกว่านี้ก่อน เอ้ย เป็นยังไงล่ะเฮ้ย เจอเจ๊ชบาเทหมดตัวเลยนี่ 960,000 โอ้โหย สาวใต้จัดไป1 ล้านครับ ป้าบสเตทฟาด5ไม่คิดไม่ฝันเว้ยเฮ้ย สุดยอด โอ้ย สุดยอด สุดยอด สเตทฝัดเลยอ่ะ <laughs> ผมเอามาก <laughs> เอาเว้ย ตามไหมครับ ตามเถอะ ผมขอร้อง ตามเถอะ เห็นเป็ดไม่มีใครตามเลยเว้ย ได้มือรอบเมื่อกี้โอ้ย ตามกันจัง พอรอบนี้นี่ผมสเตทฝัดนี่ไม่มีใครเอาเลยเว้ย ตลอดเวลาที่เราคบกัน เอาว่าเดิน10,000เว้ย เอาคนละ10,000โจเด้โอ้โห9แต้มได้นะหนู แล้วทำไมตัวคุมเขาน้อยกว่าหรือยังไง ยิ้มเลยจ้า โจ๊ะไผ่สีจ้า เอาเลยเทตัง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 เอ้ยเร็ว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  พี่เกไป10,000เอาต่อปะเนอะ ไง เพิ่งอ่านยิงนะโอ้โหคนละ10,000โอ้โหเป็นยังไง โชเด ขอบคุณครับ2แต้ม มอบสิ ไปผ่านมันจะเป็นการเสียเวลาของเขาไง คือว่ายังไงห้องนี้ก็ต้องมีคนมากกว่า2แต้มอยู่แล้วแหละอาฮะเจ5ล้านกับเจ2ล้านนะฮะ เหมาะสำหรับเป็นแม่ของลูก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีจ้า
อ๋อสวัสดีจ้างั้นก็ อ๋อ
สวัสดีจ้า
อ้าวชนผิดคนแล้วพี่ผมสวัสดีพี่ไม่ใช่มัน เฮ้ยเทหน้าตักไปเลย
เทหน้าตักไปเลย
เอาหมดเลยนะ5ล้านอ่ะ ร้องไห้หนักมากเลยฮะไหนว่าร้องไห้เอ้ยร้องไห้หนักมากเลย เจอไป โอ้ย90,000เว้ย7แต้มควรหมอบ ไม่หรือเปล่า ป้าบ9แต้ม เย้สุดยอดไปเลยนี่ ทุนเรามีเท่าไหร่ทุนเราเอามากี่แสนนี่130,000ใช่ป่ะ 130,000หรือ180,000หมดบอกได้ให้ พี่บ่าวใจดีมากเลยนี่ พี่บ่าวพันพื้ไม่ให้ตังค์ผมมากเลย อ้าวเก10,000เล่นๆครับสู้ไหมสู้ไหม ไม่สู้ก็หมอบ โอ้ย โอ้โห พี่บ่าวพันพื้นี่พี่บ่าวเทเป็นแสนเลยพี่บ่าวไพ่ดีแน่นอนเลย ช่วยกันพี่บ่าวเอาไปเลยนี่ ป้าพี่บ่าวไพ่เลี้ยงนี่ได้ไปเลย มันก็ไม่ได้นะ โอ้แจกตังค์เขาผมก็แจกได้งั้นเอาอีกแจกโจเป็นยังไง ฟิน คนในห้องนี้อ้าวไอ้เสนอ สวัสดีจ้าโอ้ส่งข้ามหูข้ามตาดิคิดด้วย ไหนวะ
สวัสดีจ้า
ไม่ได้เลยนะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ใครวะเนี่ย เฮ้ยรู้จักกันเหรอ นักศึกษาเหรอ ไอ้ไรเนี่ยเงียบจุง พี่ต้อง แต่นี่ค่าสุดท้ายยังคำนี้ไว้ใช้ที่หลัง ไพ่สีจ้า โอ้โหถ้ามี ยักษ์อีกตัวหนึ่งนี่เป็นไอ้นี่แล้วสเตทฟัด ยักษ์หลามแดงยักษ์หลามแดง ปาบ หมดตัวเลยจ้า ไพ่สวยไม่มาเลยอะ ฟ้าไปไหน ฟ้าไปนะ โอ้โห สามแต้มสมควรหมอบครับ ไปไหนไปไหน ถามกันจริงแล้วเราจะตอบเขาดีไหม เราจะไปสอดใส่เกือกเรื่องของเขาหน่อยไหม เทหน้าตักไปเลย
เทหน้าตักไปเลย
โอ้ไพ่สี
วันนี้
วันนี้ดวงไม่ดีเลย เล่นกันก่อน มานั่งข้างพี่นี่โอ้โหไม่ต้องห่วงพี่ผมไปนั่งข้างพี่แน่นอนเอาละนั่งข้างพี่นี่ <laughs> เฮ้ย มานั่งข้างพี่เนี่ยผม
ขอบใจที่ส่งชิปให้นะ
เอ้ยไม่เป็นไรพี่บ่าวส่งให้ เอาเลยพันพื้นนี่1,000พ่อ1,000ส่งไปแล้ว ป้าบสามแต้ม มานั่งข้างพี่นี่อ้าวผมมานั่งแล้วไง <laughs> ป้าเราเขาจะบอกน้องผู้หญิงคนนี้ ให้ไปนั่งข้างเขาแต่เรา ไม่แบบไงเราไม่เห็นอยากคนมีความรักในห้องนี้เราอิจฉาตาร้อน เราเลยมานั่งขัดเขา ฟ้าเอาอีฟ้าผมใต้ดินครับ ภาพ โอ้ยอุ้ยไปเรียงวันนี้อุ้ยยอด ว่า เอาไม่นี่เล่นๆกันหน่อย เทหมดตัวไปเลย
เทหน้าตักไปเลย
เอาไปเลย ใจนะตะกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่างนั้นแหละโอ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันโหดเว้ย แสดงไพ่มันดีเว้ย เฮ้ยมันต้องมีวัดดวงไว้ผมแพ้รอบนี้ผมไปแล้วไม่ผ่ายลาโลกเลยเนี่ย
ขอบใจที่ส่งชิปให้นะ
สเตทฟาส <laughs> โอเค วันนี้ก็มาเสียเล่นๆ ไม่รู้จะมาเสียทำไมเนาะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนพันชิป จุ๊บจุ๊บ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ หรือไม่ก็ว่างๆมาเล่นด้วยกันได้นะ ผมจะมาแพ้โชว์ <laughs> สวัสดีครับ